เบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป ก็จะได้กล่าวธรรมีคาถา เพื่อเสริมสร้างให้เกิดสติ ให้เกิดสมาธิ ให้เกิดปัญญา ให้เกิดได้ดวงตาเห็นธรรม สมควรแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นลำดับสืบต่อไป ถ้าพูดถึงเรื่องวิญญาณ คำว่าวิญญาณหมายความว่าตัวรู้แจ้ง รู้แจ้ง วิญญาณในทางธรรมเนี่ย กับวิญญาณในทางโลก ต่างกัน วิญญาณในทางโลกหมายถึงวิญญาณในหนัง เราอาจจะเคยดูหนังผี วิญญาณออกไปเป็นดวงดวงลอยไปนู่นลอยไปนี่ ศีรษะลอยไป มีตับไตไส้พุงห้อยไปด้วย นี่ก็ทำเป็นหนังอะนะ อันนี้คือวิญญาณโดย โดยสมมุติโดยทางโลก ที่เรามาพูดถึงเรื่องวิญญาณในทางธรรม วิญญาณในความหมายของพระพุทธเจ้า ก็คือรู้แจ้ง เริ่มตั้งแต่จักษุวิญญาณ ความรู้แจ้งทางตา โสตวิญญาณ ความรู้แจ้งทางหู ฆานวิญญาณ ความรู้แจ้งทางจมูก ชิวหาวิญญาณ ความรู้แจ้งในทางลิ้น กายวิญญาณ ความรู้แจ้งในทางกาย มโนวิญญาณ ความรู้แจ้งในการนึกคิด อันเนี้ยวิญญาณหก ในทางพุทธศาสนา จักษุหมายถึงตาเนื้อ มังสะจักษุหมายถึงตาเนื้อ แต่ละคนก็มีอยู่สองตาเนี่ย ตาเนื้อตานอก ส่วนตาในเรียกปัญญาจักษุ อันนี้คือตาใน โดยสมมุติ มาพูดเรื่องจักษุวิญญาณจักษุคือตาเห็นรูป จะรู้อะไร ตาเนี่ยมันไม่รู้เรื่องแต่มันส่งไปที่ไหน ส่งไปที่ใจ ใจส่งไปไหนส่งไปสังขารสังขารคืออะไร คือการปรุงแต่งชอบชัง เห็นไหมมันส่งไป แต่ถ้าเรา ฝึก สติไม่ดี รู้ไม่ทัน มันก็หลงไปเลย เพราะความรู้เนี่ยมันไม่ไม่พอ กับความหลง ความหลงมันมากกว่าความรู้มันน้อยกว่า สมมุติ มันก็สู้ความหลงไม่ได้มันก็ปรุงใจไป ในทางโลภโกรธหลงไป ฉะนั้นพระองค์ทรงตรัสบอกว่าให้ฝึกสติ ให้มีสติ ชาคโรเนี่ย ให้มีสติตื่นรู้อยู่เสมอ รู้อยู่เสมอ คือไม่ให้กิเลสมันเข้า แทรก สื่อไปทางตาส่งไปใจไม่ให้มันเข้าไปสู่ใจ ให้มันอยู่แค่ตา มันเร็วมากตาเห็นปุ๊บมันส่งไปใจปั๊บใจปรุงแต่งชอบชังตัดสินใจเลย มันเร็วอะทางธรรมะมันเร็ว พวกเราเนี่ยสกัดกั้นไม่อยู่ อยู่ยาก ยกเว้นแต่ผู้คุ้นชินกับการฝึกมาดีแล้วเนี่ย มันจะเอาอยู่ หมายถึงจิตใจไม่ปรุงแต่งไปตามสังขาร ตาเห็นรูป ถ้าตาเห็นรูปปุ๊บสติมาปัญญาเกิดวิปัสสนาเลยว่าอ๋อรูปังอนิจจังเนี่ย รูปมันไม่เที่ยง พอวิปัสสนาปุ๊บมันก็จะพิจารณาแยกขันธ์เลย หมายถึงจิตใจไม่ปรุงแต่งไปตามสังขาร แยกแยะกระจายออก วิภัชวาทกระจายออก ดูเรื่องของรูป มันก็ไม่ปรุงแต่งไปในทางหลงละมันมันมันมาในทางรู้ละเนี่ย มันสู่การรู้แจ้งละ กระจายรูปออก ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงพังผืด ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่ามูดคูดดีเสลดน้ำหนองน้ำเหลือง มันวิปัสสนาละมันแยกแยะ แจกแจง ไอ้ความหลงมันก็หายไป ไอ้ความรู้แจ้งมันก็ปรากฏขึ้นเห็นไหมล่ะ อันนี้คือธรรมะ ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ จักษุวิญญาณโสตะก็เหมือนกันโสตะคือหู อ๋อ หูเสียง เสียงมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เสียงพูดหลวงพ่อพูดเนี่ยพูดปั๊บดับปุ๊บเห็นไหม เรามาพิจารณาดูเนี่ย ไอ้ที่มันไม่ดับเพราะเรายึดถือ ยึดถือเสียง ว่า ขออภัยว่ากู ทุกข์เลย ยกย่องกู สุขเลยใช่ไหม เสียงเนี่ยอ๋อมันเป็นสักแต่ลมผ่านหู ผ่านใจ มันปรุงแต่งใจให้ชอบให้ชังได้เหมือนกันเสียงเนี่ย แต่เราแต่ถ้าเราวิปัสสนาแยกแยะอ๋อ เสียงมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันไม่เที่ยงเหมือนกันเนาะ อันนี้คือตัววิปัสสนาแยกแยะ พอมันแยกได้รู้เห็นตามความเป็นจริงมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเรื่องของเสียงเรื่องของคำพูด ผ่านไปก็ผ่านไป เหมือนกับสายลมมันผ่านไป เนี่ยโสตวิญญาณ ฆานวิญญาณหมายถึงจมูก จมูกมันรู้กลิ่น มันรู้กลิ่นเหม็นกลิ่นหอม หรือไม่ก็ เฉยเฉย มันรู้กลิ่นมันก็วิปัสสนาซะอ๋อกลิ่นมันก็ไม่เที่ยงเนาะ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันก็ดับไปเดี๋ยวมันก็หอม ก็เป็นฝ่ายสุขไปเหม็นก็เป็นฝ่ายทุกข์ไปเห็นไหมล่ะ ก็มันเป็นอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป ต่อไปต่อไปจนกว่าโลกใบนี้จะ หมดไปสิ้นไป จักรวาลโลกใบนี้จะหมดไปสิ้นไป ไม่มีอะไรที่จะไม่หมดไปสิ้นไป โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเก่าตัวเราดู ในที่สุดชีวิตที่เรานั่งกันอยู่เป็นคนเป็นก้อนโดยสมมุติอีกหน่อยมันก็หายไปหมดไปสิ้นไปอันเนี้ย มาพิจารณาวิปัสสนาดูอ๋อมันเป็นธรรมะจริงๆเนาะ ชิวหาวิญญาณหมายถึงลิ้นมันก็เหมือนกัน ผู้นี้เช้าอาหารอร่อยก็ชอบ ฉันได้มากทานได้มาก อาหารได้ไม่อร่อยก็ไม่ชอบทานได้น้อยหรือไม่ก็ไม่ทาน แต่แล้วมันก็เป็นอาหาร ทั้งอร่อยทั้งไม่อร่อย ทานเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อทาน ทานไปเพื่อเพื่อให้ร่างกายนี้ได้ได้ทำความดี ทานเช้าสักนิดทานเพลสักหน่อย พอร่างกายนี้มันได้สร้างคุณงามความดี ด้วยการไหว้พระด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิเจริญปัญญา หรือทำกิจกรรมอื่นๆรักษาศีลฟังธรรม อันนี้จัดเป็นความดีเบื้องต้นให้กายอันนี้มันมีโอกาสได้ได้ทำดี เช่นกายอันนี้มาไหว้พระกายนี้มาสวดมนต์อย่างเงี้ย รักษากายไว้อย่าให้แตกทำลายอย่าให้มันตายก่อนเวลาอันควร เราจะได้ไม่ประมาท ทานเพื่ออยู่ เราก็ได้เวลาเนี่ยมาทำความดีด้วยการนั่งสมาธิเดินจงกรมไป ทำกายทำจิตให้ผ่องใส เนี่ย อาหาร ให้รู้จักโภชเนมัตตัญญุตา ให้รู้จักพอประมาณในการรับทานอาหาร อย่าไปเห็นแก่กินมากนักเพราะเชื้อโรคมันเข้าทางปาก หมอท่านว่าอย่างนั้นนะโรคบางอย่างเข้าทางปาก โรคไขมันชอบมันก็เป็น ไขมัน โรคเบาหวานชอบหวานก็เป็นเบาหวาน โรคลำไส้ชอบของหมักดอง ของบูด ของมีเชื้อรากินไปฉันไปก็เป็น มะเร็งลำไส้ เนี่ยโรคบางโรครักษาก็หายไม่รักษาก็ไม่หาย โรคบางโรครักษาก็หายไม่รักษาก็หาย คือโรคที่เป็นหวัดเป็นปวดหัวตัวร้อนเล็กๆน้อยๆโรคบางโรครักษาก็หายไม่รักษาก็ไม่หาย หรือรักษาก็ไม่หาย ไม่รักษาก็ไม่หาย เขาเรียกว่าโรคกรรมโรคเวร ไม่ต้องไปรักษามัน ท่านผู้รู้ท่านกล่าวไว้เช่นนี้รักษาก็ไม่หายไม่รักษาก็ไม่หาย แล้วก็จะต้องกัดกิน ร่างกายเราไปจนแตกสลายอะไรก็คือตายนั่นเอง ฉะนั้นเรารับทานอาหารฉันอาหารก็ต้องดู สำหรับพระก็จึงพิจารณาก่อนฉันปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตพิจารณา ก็หมายถึงตาดู ใจคิดว่าอะไรมันถูกกับโลกอะไรมันแสลงโลก อะไรมันควรทานอะไรมันควรฉันอะไรมันไม่ควรทานอะไรมันไม่ควรฉัน อันนี้คือความพิจารณาจริงมันอยู่ตรงนี้ไอ้ที่ท่องมันเป็นภาษาเป็นสื่อ เพื่อให้รู้เท่านั้นเอง แต่ความจริงมันอยู่ที่เวลาตักนั่นแหละ เราก็พิจารณาดู อันเนี้ย เขาเรียกว่าชิวหาวิญญาณ รสรู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มเขาเรียกว่ารู้แจ้ง กายวิญญาณก็หมายถึงเนี่ย ฝนตกทั้งวันเนี่ย พูดตามหลัก มันก็เป็นธรรมชาติที่เอื้อต่อความง่วงเหงาหานอน ถ้าจิตบุคคลนั้นไม่ตื่นก็จะหลับทั้งวันเลย ยกเว้นแต่จิตตื่นรู้ เบิกบานอยู่เสมอ ฝนตกมันก็เรื่องของฝนตก จิตเราภาวนาพุทโธ พุทโธไปกายมันก็อยู่ในอุณหภูมิที่พอดีพอดีไม่ร้อนนักไม่หนาวนัก ชุ่มเย็นกายแล้วก็เย็นใจ อันนี้มันก็เป็นวิญญาณคือตัวรู้แจ้งเหมือนกัน ส่วนมโนคือใจนึกคิดอันนี้สำคัญมากเรื่องใจเนี่ยนะ เราต้องระวังใจ อย่าให้มันนึกคิดไปในทางอกุศลก็แล้วกันคือระวังเอาใจใครใจมัน อกุศลหมายถึงความคิดที่มันไม่ดี เช่นนึกคิดไปในทางเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนึกคิดไปในทางพยาบาทอาฆาตโกรธเกลียด นึกคิดไปในทางกามคุณห้า ก็เรียกว่ากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกอะไรวิตกหมายถึงตรึกนึก มันเป็นธรรมฝ่ายดำ ไม่ใช่ธรรมฝ่ายขาว ธรรมฝ่ายขาวก็คือออกนั่นแหละ ออกจากกาม ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนนั่นแหละ คือธรรมฝ่ายขาว ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามฝึกใจผลักใจดันใจ ให้อยู่ในธรรมฝ่ายขาวเสมอคือสติสมาธิเนี่ยปัญญาเนี่ย เป็นธรรมอันเลิศในฝ่ายกุศล ในฝ่ายฉลาด ในฝ่ายรู้ในฝ่ายบุญ เราก็พยายามประคับประคองจิตให้อยู่ในฝ่ายนี้ ให้มันอยู่ในฝ่ายเนี้ย ฝ่ายบุญเนี่ย ไม่ให้มันตกไปสู่ในฝ่ายบาป ท่านผู้รู้จึงบอกว่าให้ใช้สติเนี่ยรักษาใจ รักษาใจรักษาธรรมรักษาธาตุขันธ์รักษาความรู้สึกนึกคิดไว้ ไม่ให้มันตกไปสู่ที่ชั่วแค่เนี้ย ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสวากขาตธรรม ธรรมที่รักษากายธรรมที่รักษาวาจาธรรมที่รักษาใจ ไม่ตกไปสู่ที่ชั่ว และเมื่อมันไม่ตกมันก็อยู่ในที่ดีเห็นไหม แค่รักษาแค่ถามทางกาย วาจาแล้วก็ใจ รักษาไว้ให้อยู่ในทางดี ศีลสมาธิปัญญา ในที่สุดมันก็จะเกิด มรรคเกิดผล เกิดนิพพานขึ้นที่จิตใจ สู่ภาวะดับเย็นจบพรหมจรรย์สบายไม่ต้องเกิดมาอีกเลย เกิดชาตินี้ชาติเดียวชาติหน้าไม่เกิดแล้วถึงที่สุดแห่งทุกข์ ด้วยประการฉนี้ฉะนั้นการกล่าวธรรมะในเรื่อง ของวิญญาณหก จักษุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณมโนวิญญาณ ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายที่สุดขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงปกปักรักษาคุ้มครองกายวาจาจิตของท่านให้ผ่องใสสะอาดสว่างสงบ ให้พบธรรมะสันติสุขคือมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกันทุกทุกท่านทุกทุกคนเทอญ ทุสาธุ ทุอนุโมทามิ